ค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี ตามนี้นะคะ ก็ วันนี้เป็นวันหวยออกนะคะก็เลยเอาพระมาแค่นี้พอนะ มีพระอีกหลากหลายรายการนะคะวันนี้นะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะโอ้โหพี่ <coughs> บอกเลยรายการนี้นะ หนูเคยมีนะตอนนั้นเอามาขายองค์ละเก้าร้อยมีนะคะแต่คนละแบบนะต้องแจ้งก่อนนะคะอันนี้ เนื้อเมฆสิทธิ์คนละเนื้อเมฆสิทธิ์แต่อันนี้ ดีกว่านะคะพระดีกว่า โอ้ดูลวดลายนิ้วมือนะ พระวันนี้มีแค่นิดหน่อยนะคะเราคงใช้เวลาไม่นานนะกินเวลาไม่นานนะคะโอ้สวยจริงๆผิวดูสิ ใครปิดพระไว้เมื่อวานนะคะ น้องยุ้ยจะจัดส่งให้นะคะวันนี้แต่ว่าจะไปตากนะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าทันก็ทันไม่ทันส่งวันเสาร์นะคะ เนื้อดินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์ขี้ตานะ ขี้ตาห้าชายนะคะรายการนี้ มาได้มาสององค์นะคะ โหผิววันนะสวยมากเลยนะพี่นะดูด้านล่าง ไม่เรียบนะ ขรุขระ โหผิววันนะสวยมากๆนะคะสำหรับรายการนี้ได้มาสององค์นะคะ <coughs> รอบแล้วใครไม่ได้พระเนื้อดินนะสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งนะ แคปรูปนะคะ ถัดมาเป็นองค์ที่สองนะคะนี่ก็ห้าชายเช่นเดียวกันนะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นความงามของพระนะสวยทั้งสององค์นะคะ ใครรับคู่เดี๋ยวลดให้นะคะใครรับคู่นะ ราคาไม่มีหลักร้อยอยู่แล้วนะคะ พระรายการนี้นะ เดี๋ยวแถวล่างจะเป็นพระหลักร้อยนะ พี่รอชมไว้นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะ ดูโห ดูผิว จุดไข่ปลานี่เป็นจุดๆเลยนะ ซอกคอลึกนะคะพี่ หน้าแข้งตรงนะ ใครเล่นหวยก็ขอให้ถูกหวยนะคะ วันนี้นะ ใครไม่เล่นก็ขอให้ทำมาหากินเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนหนูเล่นบ้างนะคะ ซื้อบ้างนะ ถ้าฝันดีอะไรอย่างเงี้ยนะ บางครั้งฝันดียังไม่ซื้อเลยนะคะ แล้วก็มันก็ออกจริงๆ นี่ถัดมานะคะ เป็นพ่อเงินขี้ตานะคะ ห้าชายนะ โอ้โห ดูง่ายสวยจัด พระเนื้อเงินนะพี่ เอาจริง บางช่องนะ หนูเห็นเขาขายกันหกเจ็ดพันแปดพันนะ หนูไม่ถึงนะคะ หนูเอาไม่ถึงนะ อืม สวยมากๆนะคะ สำหรับรายการนี้นะ เนื้อเงินเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ ที่หายากนะ แล้วก็เนื้อดินนะคะ เนื้อดินก็ยากนะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังนะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ วันนั้นมีหนึ่งเหรียญนะคะ อี พี เก่านะ ที่ลงเมื่อวานนะ โอ้โห สวยนะคะ นี่สวย คนละเหรียญกันนะคะ คนละเหรียญนะ โอ้ เหรียญนี้สวยนะคะ นี่ มีความคมมากๆนะ สำหรับรายการนี้นะคะ โห ตาจมูกปากตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะพี่นะนี่ มา ถัดมาหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมนะคะ กรอบเงินนะ ชุบทองนะคะ หลวงปู่ทิม เจริญพรบน หลวงปู่ทิมนะคะ กรอบเงินโดยปกติหนูขาย สองพัน กว่าอยู่แล้วนะ รายการพระมาค่อนข้างแพงนะคะ สำหรับกรอบรายการถัดมานะคะ เป็นพระนะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ห้าเส้นนะคะ หางห้าเส้นนะ รายการนี้ไม่ใช่หางพวงนะ สามเส้นห้าเส้นไม่ค่อยเจอนะคะ ส่วนใหญ่เจอแบบหางพวงนะ ใครชอบรายการไหนก็ทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ นี่รายการนี้เชียร์นะคะ คิดว่าไปไวแน่นอนนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทันตัวนะคะ ทันตัวนะ ปีสองพัน เหรียญปีศูนย์หกนะคะ ทันตัวแม่ชีนะ โอ้โห สวยงาม นะซุ้มกอนะคะ ใครยังไม่ได้พระซุ้มกอนะ พี่ดูแร่ธาตุเม็ดมะขามนะคะ เต็มองค์เลยนะ ทั่วองค์นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆ ผิวอย่างมันนะคะ ผิวอย่างมัน โอ้โห สวยจริงนี่ ด้านหลังก็เห็นนะ เม็ดแร่นะคะ เม็ดแร่มะขามนะ อือหือ สวยจริงนะ สภาพสมบูรณ์นะคะ สภาพสมบูรณ์นะ ผิวนี่มันจัดเลยนะคะนี่ เม็ดมะขามเต็มองค์เลยนะคะนี่ โอ้โห สวยจริง ผิวมันครับเลยนะคะ ใช้คำว่ามันครับนะ ใครยังไม่มีนะคะ หรือใครมีแล้วชอบนะคะ เก็บนะคะ พี่สวยนะ ถัดมานะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลังแบบนะ <coughs> เนื้อผง <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดทองนะ เลี่ยมกรอบนะคะ รายการนี้ไม่ใช่เลี่ยมกรอบเงินนะ ไม่ ไม่เป็นเงินนะ เดี๋ยวเป็นราคาบางๆนะคะ พันนิดๆนะคะ พี่นะ พันนิดๆแจ้งตรงนี้เลยนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนี่ย ตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยมเป็นต้นไปนะ ใครชอบนะ หลักร้อย คำว่าหลักร้อยก็ต้องไม่เกินเก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่แล้วนะ หลักร้อยยังถือว่าเป็นหลักร้อยอยู่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ โห เหรียญสวยนะ ตาจมูกปากตานี่เป็นเม็ดเลยนะคะ พี่นะ ผิวนี่เป็นแบบ ผิวไม่เรียบนะ ดูผิวนะ โอ้โห สวย เหรียญนี้ไม่เคยเจอนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะ เหรียญแปลกๆมีเยอะนะคะ หนูยังไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์นะพี่นะ อย่างที่บอกวันไหนว่างหนูก็จะเอาพระพวกย่อยๆนะคะ มาไลฟ์นะที่เราเหมามานะ ปิดตาพังพการนะคะ เหรียญก็อยู่ราคานี้แหละนะคะ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย แล้วแต่เหรียญนะคะ หลักร้อยนะ มา ถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ที่หนูหาข้อมูลไว้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดต้องขอประทานอภัยนะคะ พระพุทธชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าวันนี้คลิปสั้นๆนะ ประมาณสิบกว่านาทีนะ เนื่องจากว่าพระไม่เยอะนะคะ ลงไปก็คือส่วนใหญ่นะ หวยออกก็จะเงียบนะคะ แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนูมีพระเลี่ยมทองมา หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะ หลังหนุมานนะคะ รายการนี้นี่มีรอยขอบตัด ใครอยากได้พระราคาหลักร้อยนะคะ มีด้วยนะวันนี้นะ องค์สุดท้ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะ ออกวัดหนองโพนะคะ รายการนี้เป็นห่วงเชื่อมนะ จันโค้งนะคะ พี่ๆขาจันโค้งนะ ใครชอบรายการไหนทักทายเข้ามานะคะ สำหรับท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะคะ ช่องทางการติดต่อช่องยุ้ยฟ้าบ้าน ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ